เขาเลิกกับเราไปแล้ว เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วใช่หรือไม่ ลองมาเช็คความรู้สึกของใครคนนั้นกันนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เลือกรับแต่สิ่งดีๆนะคะ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียส ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะ มาดูซิว่าเขาเลิกกับเราแล้ว เขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆแล้วใช่หรือไม่ พลังงานที่เด่นๆนะคะ จะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ยังมีอีกราศีที่เด่นๆนะคะ จะมีราศีเมษด้วยนะ ซึ่งตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะะสามารถที่จะดูได้ทุกคนค่ะ จากสถานการณ์ที่เรากับเขาเลิกลากันไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณก็อยากจะรู้ว่า หลังจากเลิกลาไปแล้วเขาตัดจบตัดใจไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆหรือยัง ก็ด้วยความที่เขาเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตที่มีเสน่ห์นะ บางคนก็คือหน้าตาดี บางคนก็คือหน้าที่การงานดี เขาก็มีคนเข้ามาสนใจ มีคนเข้ามาคุยนะ มีคนที่พยายามที่จะมาทำความรู้จักเขานะ แต่ด้วยความที่คนคนนี้เขาเป็นคนที่อีโก้ เขาเป็นคนที่ช่างเลือก ไม่ถูกใจใครง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีมาตรฐานในการคัดเลือกคัดกรองคนที่จะเข้ามาเป็นแฟน ดังนั้นก็ใช้คำว่ามีคนพยายามเข้าหาเขานะ แล้วก็อาจจะแค่คุยๆ แต่ว่าเขายังไม่ได้ถูกใจหรือยังไม่ได้เปิดโอกาส ประกอบกับในความรู้สึกของเขาอ่ะ หลังจากที่เขาเลิกลากับคุณไปแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้คนใหม่ๆ เป็นอาการของคนที่รู้สึกว่าหลังจากที่เราเลิกลา มันควรจะเป็นช่วงที่เราไปพักฟื้น ไปพักผ่อน เหมือนร่างกายต้องการการพักผ่อนต้องการการ เอ่อ ทำตัวเองให้กลับมาสมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าเราเจ็บป่วยอ่ะ เราก็ต้องพัก เพราะฉะนั้นถ้าเราเลิกลากับความรักมา มันต้องเป็นช่วงที่เราพักฟื้นพักห่างว่างเว้นจากความรักก่อน เขาต้องการเวลาอยู่กับตัวเองก่อนค่ะ ช่วงนี้ขอ ขอเป็นโสดนะคะ ขอความสงบ ขอพื้นที่ปลอดภัยให้เขานะคะ บางทีอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่า ยังไม่พร้อมจริงๆนะที่จะให้ใครเข้ามา ยังไม่อยากเอาปัญหาเข้ามานะคะ แล้วเขาก็รู้ดีว่าตัวเขาอ่ะยังไม่ลืมคุณ ไพ่ใบนี้จะเห็นได้เลยว่านี่คือภาพวาด นั่นหมายถึงความทรงจำ เขายังไม่เคยลืมคุณนะคะ เขายังคิดถึงคุณ เพราะฉะนั้นอ่ะคนคนนี้เขาเลยเหมือนอยู่ในช่วงที่ว่า ตอนที่มีคุณน่ะ เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาอ่ะรักหรือผูกพันหรือมันดีแค่ไหนที่มี แต่พอได้ห่างออกมาแล้ว เขาต้องการเวลาไปคิดไปทบทวน ขอเปรียบเทียบดูก่อนได้ไหมว่าระหว่างในช่วงที่มีคุณกับช่วงที่ไม่มีคุณน่ะที่โดดเดี่ยวเนี่ยแบบไหนมันดีกว่ากัน ดังนั้นคนคนนี้เขาเลิกกับคุณแล้วเขายังไม่ได้มีแฟนใหม่ เขาต้องการเวลาพักก่อนอยู่กับตัวเอง ซึ่งการอยู่กับตัวเองของเขามันยังมีเรื่องที่ว่าเขายังไม่ลืมคุณและยังคิดถึงคุณนะคะ เขาต้องการให้เขาแน่ใจก่อนว่า เขาจะ ตัดใจจากคุณได้จริงๆ เขาจะไม่กลับมาหาคุณจริงๆ เขาถึงจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ แต่ถ้าระหว่างที่พักแล้วคิดเนี่ย มันทำให้เขาอะเข้าใจตัวเองว่าเขายังรักคุณน่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่ว่าเขาจะกลับมานะคะ ซึ่งตรงนี้นะชามองว่าเขาอยู่ในความรู้สึกที่ว่าขอพักเพื่อทบทวน ยังไม่พร้อมเปิดใจให้คนใหม่นะคะ ซึ่งถ้าการทบทวนของเขาอ่ะยังรักคุณอ่ะ มันก็ยังมีโอกาสที่เขาจะย้อนกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็มีคนคุยแต่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใคร ทีนี้มาดูต่อ ถ้าเขาพักทบทวนแล้วอ่ะ มันมีแนวโน้มไหมที่เขาจะติดต่อกลับมา ขอสรุปสามใบค่ะ ไพ่อัศวินดาบ ไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็ไพ่สี่ดาบ ดูเหมือนว่าเขา รู้สึกผิดต่อคุณนะคะ กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรก็ตาม เขาอยู่ในช่วงสำนึกผิด และอยากจะมาขอโทษคุณ นะคะ แต่ทีนี้ตอนในช่วงนี้เขายังไม่พร้อม ระยะเวลาที่หมอมองเห็นนะคะ ก็คืออยู่ในช่วงสี่สัปดาห์นี้ เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ เขาต้องการเวลาสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ บางกรณีก็คือสี่สัปดาห์ไม่เกินสี่เดือน ในช่วงเวลานี้เขาต้องการเวลาพักก่อน ไพ่ใบนี้ใบเดิมเป็นไพ่พักนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่คนคนนี้สำนึกผิดกับสิ่งที่สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเนี่ย อันนี้คือ energy ของเขา นี่คือคุณ ตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้ว เขาอยากจะมาขอโทษ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นตรงนี้คือ เขายังไม่พร้อมจะติดต่อกลับมาเร็วๆนี้ แต่ถ้าเขาพร้อมอ่ะ มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะ เพราะว่าเขาอยากจะมาขอโทษคุณนะคะ ดูสิ แน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา เขายังไม่เคยลืมคุณนะคะ เขายังมีการมาแอบติดตามดูชีวิตของคุณนะคะ แอบมอง แอบส่อง นะคะ ส่องแล้วอ่ะก็อยากที่จะเข้าหา ส่องแล้วก็อยากที่จะทักนะคะ energy ของเขาอ่ะ คนคนนี้เนาะ ทีนี้มาดูต่อสิว่า ขอดูสิว่ามีแนวโน้มไหมที่ ภายในสามเดือนเขาจะติดต่อกลับมา ไพ่ Chariot เนาะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นน่ะ ณชามองว่าเขาจะพักไปประมาณสี่สัปดาห์เป็นอย่างต่ำ สูงสุดก็จะสี่เดือนนะคะ ทีนี้เรามาเจาะไปเลยว่าภายในสามเดือนนี้มีโอกาสติดต่อกลับมาไหม ช่วงนี้เขามาส่องนะ เป็นการส่องเพื่อสืบนะคะ สืบเพื่อดูจังหวะดูช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะเข้าหาคุณ เพราะฉะนั้นภายในสามเดือนนี้คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมานะคะ พอไพ่ใบนี้ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นมงกุฎเนี่ยก็คำถามของเราเราถามอะไรก็ตามคำตอบคือสำเร็จ แต่ต้องใช้เวลาอย่างที่บอกแหละว่าภายในเร็วๆนี้เขายังเขายังจะไม่ทำอะไรนะคะ และไพ่ไพ่ใบนี้คือสำเร็จแต่สองใบนี้เป็นไพ่กลางคืน มันหมายถึงว่าสิ่งที่เราต้องการรอคอยอ่ะจะสำเร็จแน่ แต่ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะคะ ซึ่งตรงนี้เขามีการมาส่องเพื่อวางแผนหาจังหวะ และไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับการเดินทาง ไม่แน่นะคะ นอกจากเขาจะติดต่อกลับมาแล้วอ่ะ คนคนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาเจอคุณด้วยนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า การที่เรากับเขาได้กลับมาคุยกันครั้งนี้ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมไหม ดูเหมือนว่าจะเป็นพลังงานวนเวียนนะคะ รักๆเลิกๆไปๆกลับๆ แต่ก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ ไปในทิศทางที่ดีไหม ความสัมพันธ์จะค่อยเป็นค่อยไป นะคะ อะไรที่กลับมาแล้วอ่ะ ที่เคยเป็นประเด็นปัญหา จะมีการปรับเปลี่ยน จะมีการแก้ไข ซึ่งบอกเลยนะว่าจะต้องปรับต้องเปลี่ยนทั้งคุณและเขา ไม่ใช่คนคนเดียวปรับนะคะ จะมีการมาจัดลำดับความสำคัญกันใหม่ จะมีการมาพูดคุยมา เอ่อ เหมือนมีการมา balance กันใหม่ นะคะ ตรงนี้อันไหนที่คุณต้องปรับให้เขา หรืออันไหนที่เขาต้องปรับให้คุณ ปัญหาเก่าจะถูกแก้ไขนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ถามว่ามันจะดีขึ้นเลยไหม มันจะยังไม่ได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งตรงนี้มันอยู่ในลักษณะที่ว่าต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนกัน ค่อยๆเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดเหรียญบอกว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นเล็กน้อย หลังจากที่มีการแก้ไขปรับปรุง หลังจากที่มีการเหมือนคุยแล้วตกลงกันใหม่ จัดระเบียบกันใหม่ นะคะ แต่ไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้สื่อว่ามันจะดีแบบพุ่งขึ้นไปเลยนะ มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ห้าเหรียญค่ะ ราชาไม้ หกเหรียญ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาคิดจะกลับมาหาคุณ นั่นก็คือพอเขาไม่มีคุณแล้ว เขาถึงได้เข้าใจว่าเขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้าง จากที่เคยมีคุณคอยเคียงข้างทำให้เขามีความสุข ทำให้เขาไม่เหงา แต่กลายเป็นว่าพอไม่มีคุณแล้วอ่ะเขาเหมือนตัวคนเดียวเขาเหมือนโดดเดี่ยว บางครั้งที่เขาเคยมีปัญหาชีวิต คุณก็คอย support นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักและกำลังใจ หรือบางกรณีก็คือเป็นเรื่องการเงินการงาน คุณก็จะคอยเป็นคนที่แบ่งเบาแล้วก็คอยเติมเต็มให้เขา ในวันที่เขาไม่มีคุณเขาถึงได้เข้าใจว่าชีวิตมันแตกต่างยังไง ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่เขาจะกลับมา แต่เป็นการกลับมาในลักษณะที่ว่ามาขอโอกาส ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะเปลี่ยนตัวเองก็คือเขาจะเป็นฝ่ายที่จากที่เป็นคนรับ เขาจะเป็นฝ่ายที่ให้ จะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเท จะทำในสิ่งที่คุณเคยทำให้เขามาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้เขาตั้งใจกลับมาอย่างจริงใจ แต่ความสัมพันธ์จะดีหรือไม่ดีก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ ขอบคุณค่ะ